เปิดตำนานอัญมณีหรือสิ่งของก้องโลกตอนที่ 24 ตอน ไขปริศนาคัมภีร์มรกต องค์ความรู้ลึกลับของชาวไอยคุปต์นะครับ ทุกวันนี้ถ้าเราลองค้นข้อมูลเกี่ยวกับอารยธรรมอียิปต์โบราณในโลกออนไลน์นะครับ เรามักจะพบว่ากระแสของข้อมูลแตกออกเป็น2สายหลักๆ สายแรกมักจะพูดถึงศาสตร์ของอียิปต์โบราณในมุมมองของอียิปต์วิทยาซึ่งหมายถึงการศึกษาดินแดนไอยคุปต์จากมุมมองของโบราณคดีและประวัติศาสตร์ เพื่อทำความเข้าใจชาวอียิปต์โบราณในทุกแง่มุมนะครับ ตั้งแต่พวกเขากินอยู่กันอย่างไร มีความเชื่อแบบไหนบ้าง งานทางด้านศิลปะและก็สถาปัตยกรรมยิ่งใหญ่เพียงใด การติดต่อค้าขาย สังคมการเมืองการปกครอง รวมทั้งเรื่องราวในชีวิตประจำวันเพื่อจำลองภาพของชาวไอยคุปต์ในอดีตออกมาให้ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดจากหลักฐานทางโบราณคดีที่หลงเหลืออยู่ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ข้อมูลอีกกระแสหนึ่ง ก็พยายามที่จะนำเสนอในเรื่องของความลึกลับ ซึ่งเรียกศาสตร์นี้เป็นภาษาอังกฤษว่า Kemetology มาจากชื่อในภาษาอียิปต์โบราณว่าเคเมตหมายถึงแผ่นดินสีดำ อันเป็นชื่อเรียกขานของอาณาจักรอียิปต์ในอดีตนั่นเองนะครับ สิ่งที่กระแสของ Kemetology นะครับพยายามค้นคว้าและก็นำเสนอ มักจะเกี่ยวข้องกับความลี้ลับและก็ศาสตร์พิศวงของอียิปต์เช่นพลังพีระมิด หรือไม่ก็พยายามที่จะเชื่อมโยงอียิปต์โบราณ เข้ากับอาณาจักรดึกดำบรรพ์ที่เชื่อกันว่าสาบสูญไปแล้ว อย่างอาณาจักรแอตแลนติส ตามตำนานของเพลโต ที่จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครนะครับ สามารถระบุตำแหน่งที่ชัดเจนของทวีปแห่งนี้ลงไปในแผนที่โลกได้ ประเด็นที่เราจะมาคุยกันนะครับ ไม่ใช่ Egyptology ทว่าเป็น Kemetology เราจะมาพูดถึงคัมภีร์นะครับ ที่เชื่อกันว่าบรรจุความลับของจักรวาลเอาไว้ อีกทั้งยังได้รับการรังสรรค์โดยเทพเจ้าทอธซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความเฉลียวฉลาดของชาวไอยคุปต์อีกด้วย เรารู้จักคัมภีร์ลึกลับชิ้นนั้นกันในชื่อของคัมภีร์มรกตนะครับ ถ้าว่ากันตามกระแสของกลุ่มที่ศึกษาด้าน Kemetology นะครับ แล้วก็จะพบว่าคัมภีร์มรกตนี้ มีความเก่าแก่ถึง 38,000 ปีเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่านะครับร่วมสมัยกับอาณาจักรแอตแลนติสเลยก็ว่าได้ คัมภีร์นี้นะครับได้เก็บงำความรู้เกี่ยวกับพีระมิดดึกดำบรรพ์ที่น่าทึ่งเอาไว้มากมาย มีการเสนอกันว่าผู้ที่เขียนคัมภีร์มรกตนี้ขึ้นมา ก็คือชาวแอตแลนติสโบราณที่มีนามว่าโทสนะครับหรือเฮลมอสซึ่งได้ไปสร้างอาณานิคมของแอตแลนติสเอาไว้ในดินแดนอียิปต์โบราณและโทสนี่เองนะครับที่เป็นคนรังสรรค์มหาพีระมิดแห่งกีซ่าหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณขึ้นมาเมื่อราวหมื่นปีกว่าก่อนนะครับหาใช่ฟาโรห์คูฟูอย่างที่นักอียิปต์วิทยาเสนอกันไม่นอกจากการสร้างพีระมิดแล้วนะครับโทสยังได้ฝังความรู้โบราณเอาไว้ใต้องค์พีระมิดอีกด้วย ว่ากันว่าคัมภีร์สีเขียวสดใสนี้ทำมาจากมรกตเขียนด้วยภาษาฟินิเชียนนะครับมีทั้งหมด12แผ่นร้อยเข้าไว้ด้วยกันโดยใช้ห่วงนะครับที่ทำจากทองคำและเมื่อประมาณ 1,300 ปีก่อนคริสตกาลได้เกิดเหตุความไม่สงบขึ้นในอียิปต์นะครับกลุ่มนักบวชชาวไอยคุปต์จึงตัดสินใจย้ายคัมภีร์มรกตออกจากองค์พีระมิดไปไว้ที่อารยธรรมมายาในทวีปอเมริกาซึ่งเป็นอีกหนึ่งอาณานิคมนะครับของแอตแลนติสแต่บางตำนานก็บอกว่าคัมภีร์นี้ถูกค้นพบในถ้ำของประเทศศรีลังกา ทว่าอีกตำนานหนึ่งกลับเสนอว่าเปล่าเลยคัมภีร์นี้อยู่ในถ้ำใต้รูปสลักของเฮอร์เมสในทีอานานะครับประเทศตุรกีต่างหากเรียกได้ว่าตำนานจากทางสายเคมิโตโลจีนะครับก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ แต่ก่อนที่จะปวดหัวกันไปมากกว่านี้นะครับคำถามก็คือแล้วข้อมูลของกลุ่มเคมิโทโลจีนะครับเชื่อถือกันได้แค่ไหนจริงๆแล้วนะครับถึงไม่ต้องมองด้วยสายตาของนักโบราณคดีหรือนักประวัติศาสตร์ก็น่าจะต้องรู้สึกแปลกๆกับที่มาของคัมภีร์มรกตกันบ้างเพราะในปัจจุบันเรายังสรุปไม่ได้เลยด้วยซ้ำว่าอาณาจักรแอตแลนติสจะมีจริงหรือไม่และจะเคยไปตั้งอาณานิคมในประเทศต่างๆจริงไหมรวมทั้งหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบในอียิปต์ก็ไม่เคยมีชิ้นใดที่มาหักล้างแนวคิดที่ว่าฟาโรห์คูฟูนะครับเป็นเจ้าของมหาพีระมิดแห่งกีซ่าไปได้เลยดังนั้นถ้าถามหาหลักฐานทางโบราณคดีที่จะมาสนับสนุนแนวคิดเรื่องตำนานของคัมภีร์มรกตนั้นก็ต้องบอกว่าแทบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียว แล้วโบราณคดีให้คำตอบอะไรเกี่ยวกับคัมภีร์มรกตที่ว่ากันว่าเก็บรักษาองค์ความรู้ลี้ลับของพีระมิดแห่งไอยคุปต์ได้บ้างคำตอบก็คือนะครับหลักฐานแรกสุดที่อ้างอิงได้เกี่ยวกับการมีตัวตนจริงของคัมภีร์มรกตนี้สามารถสืบกลับไปได้เพียงแค่ประมาณคริสตศตวรรษที่ 8 ในเอกสารที่เขียนขึ้นด้วยภาษาอาหรับที่มีชื่อว่าคัมภีร์ของความลับแห่งการสร้างสรรค์และก็ศิลปะแห่งธรรมชาติเท่านั้นเอกสารชิ้นนี้นะครับอ้างอิงถึงบุคคลชื่อบารินุสซึ่งน่าจะเป็นคนเดียวกับอพอลโลนิอุสแห่งทีอานาที่เป็นผู้ค้นพบคัมภีร์มรกตในถ้ำแห่งหนึ่งเอกสารชิ้นนี้นะครับทำให้มีการเสนอกันว่าบางทีองค์ความรู้ในคัมภีร์มรกตอาจจะเพิ่งถูกรวบรวมขึ้นมาโดยชาวอาหรับในช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่ 6-8 ก็เป็นได้นะครับ แต่ถ้าอ้างอิงตามบุคคลนามว่าบารินุสแล้ว เขากล่าวว่าเอกสารต้นฉบับของคัมภีร์มรกตนี้เขียนด้วยภาษากรีกและด้วยความลึกลับของเนื้อหาในคัมภีร์ จึงทำให้ข้อความในต้นฉบับที่บารินุสค้นพบได้รับการแปลออกไปในหลายภาษา โดยเฉพาะในแถบยุโรปพอมาถึงช่วงคริสตศตวรรษที่ 12 ก็ได้รับการแปลเป็นภาษาละตินด้วยทว่าน่าเสียดายนะครับที่เอกสารต้นฉบับที่ว่านี้ไม่หลงเหลือหลักฐานมาให้คนปัจจุบันได้ยลโฉม คัมภีร์มรกตนะครับเปรียบเสมือนเสาหลักของวิชาเล่นแร่แปรธาตุในยุคกลาง และก็สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา เพราะขนาดเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับนักวิทยาศาสตร์คนดัง ก็ยังเคยแปลคัมภีร์มรกตนี้ไว้ในเอกสารเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุของเขาด้วยเช่นกันปัจจุบันเอกสารฉบับแปลของนิวตันได้รับการเก็บรักษาเอาไว้ที่ห้องสมุดคิงคอลเลจนะครับมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ส่วนประเทศไทยของเรานั้น ก็มีผู้ที่นำคัมภีร์มรกตมาแปลเป็นฉบับภาษาไทยอ่านกันง่ายๆแล้วด้วยเช่นกัน ในขณะที่คัมภีร์มรกตนะครับได้รับการแปลเป็นหลายภาษาทั่วโลก แต่นักโบราณคดีก็ยังไม่สามารถหาที่มาที่ไปของคัมภีร์สุดแสนลึกลับชิ้นนี้ได้ เพราะตอนนี้นะครับหลักฐานทางโบราณคดีที่เรามีในมือกลับไม่สอดรับกับมุกปาฐะที่เล่าสืบต่อกันมา ซึ่งอ้างอิงไปถึงอาณาจักรลึกลับที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีอยู่จริง ประกอบกับความคลุมเครือนะครับขององค์ความรู้ที่เก็บรักษาเอาไว้ในคัมภีร์มรกตที่อาจจะสามารถตีความได้หลายรูปแบบ จึงทำให้ปัจจุบันนะครับยังไม่มีใครสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ลึกลับดึกดำบรรพ์นี้ได้อย่างถ่องแท้เลยสักรายเดียว สุดท้ายนะครับไม่ว่าผลงานชิ้นนี้จะเป็นศาสตร์โบราณที่สาบสูญไปแล้วจริงหรือไม่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ความพิศวงของมันสามารถดึงดูดความสนใจจากมนุษยชาติมาได้ยาวนานถึงพันกว่าปี และตราบเท่าที่ความจริงยังไม่ถูกเปิดเผยนะครับ ความลี้ลับแห่งคัมภีร์มรกตนี้ ก็น่าจะยังคงอยู่ในกระแสนิยมของคนในเจเนอเรชันถัดไปอีกนานแสนนานนะครับ